สนับสนุนโดยการนิเย่ไลท์ครีมแบบซอง ออคู
อ้าวเมย์ วันนี้ไม่ไปคัดตัวเหรอลูกเขาแข่งคัดตัวกันไม่ใช่เหรอ
หนูอยากได้กำลังใจนะแม่ แม่ไปดูหนูแข่งนะ
เมย์ไปคัดตัวเถอะลูกแม่ไม่ไปดูหรอก แม่ตามเมย์ไปไม่ได้ทุกที่นะลูก แม่อยากให้เมย์เติบโต แล้วก็ยืนบนลำแข้งของตัวเองให้ได้ กีฬาก็ต้องมีแพ้มีชนะ ผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าวันนี้เมย์ทำอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่มีใครว่าได้นะลูก
หนูเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะแม่
สู้นะลูก
ไม้แบตหายไปไหน
มองหาไม้แบตเหรอ
เธอเอาไม้แบตฉันไปทำไม
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ที่บอกว่าให้เธอถอนตัวจากการแข่งขันน่ะ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว
เราก็ไม่ถอนตัวเหมือนกัน เราเคยบอกเธอไปแล้วไม่ใช่หรอ
เธอต้องทำมากกว่านั้น เธอต้องสู้ให้เต็มที่ ฉันก็เป็นนักกีฬาคนหนึ่ง ถ้าฉันจะเป็นที่หนึ่ง มันต้องมาจากความสามารถของฉันเอง ฉันก็มีศักดิ์ศรีของฉันเหมือนกัน รับรองไม่มีออมมือแน่
เราก็ไม่เอามือเหมือนกัน
ที่นี่สอนให้พวกเราเติบโต มีหัวใจนักกีฬาที่แท้จริง สำหรับเมย์แล้ว ทุกคนที่ตั้งใจจริงเป็นแชมเปี้ยนเสมอ
เต็มที่เลยนะ
เต็มที่อยู่แล้ว
ศูนย์เท่าส่งได้
เมย์หลงรักแบดมินตันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าผูกพันมาตั้งแต่เด็ก ที่โรงเรียนนี้ให้โอกาสกับเมย์ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก พาเมย์เข้าใกล้กับความฝัน ฝันที่จะได้เป็นตัวแทนของประเทศไปแข่งขันระดับนานาชาติ ฝันที่จะเป็นแชมป์ เมย์จะทำให้เต็มที่ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะคะ ที่คอยติดตามผลงานเมย์มาโดยตลอด และเมย์ก็จะพยายามไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ความหวังของเมย์อยากเป็นแชมป์โลก และอยากคว้าเหรียญโอลิมปิกเพื่อมาถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมติดตามผลงานเมย์ในการแข่งขันแบดมินตันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สิ่งสำคัญกว่าชัยชนะ นั้นคือน้ำใจนักกีฬา คุณคิดว่าตำรวจไทยทำอะไรได้บ้าง
พี่ดาบช่วยๆกันหน่อยแล้วกันนะครับ
แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ให้ยุ่งกับพวกตำรวจ
ตำรวจไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด
ผมกำลังพาพ่อผมไปโรงพยาบาลแต่ตอนเนี้ย รถเยอะมากเลยครับ ช่วยผมด้วยครับ
เดี๋ยวเราจะรีบประสานให้โดยเร็วที่สุดค่ะ
ตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริกับการปฏิบัติหน้าที่แบบเข้าถึง
พี่ขับเร็วหน่อยสิหนูปวดท้องหนูจะไม่ไหวแล้ว
คนทั่วโลกรู้จักตำรวจจราจรคนนี้ในฐานะหมอผู้ทำคลอดบนถนนมากที่สุดในโลก
เอาละครับคุณแม่ ลูกชายครับนี่ครับ
บันทึกกรรมบันทึกฮีโร่ดาบตำรวจมานะจอบโคกสูง หมอถนน
นี่แหละเออ
พอได้ยินเสียงตึ๊กปุ๊บเราหันมาเห็นเป็นแม่ ก็เลยอ่า วิ่งมาหา